The best ครับ in the world ผมบอกได้เลย ไม่ใช่แค่ประเทศไทย สวัสดีครับ เคนเองครับ วันนี้นะครับ KPM Security มีการเลี้ยงพนักงานปีใหม่ โดยมีอาหารคาวและอาหารหวานครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อาหารหวานวันนี้ผมมีเชฟพิเศษนะครับ ดังระดับประเทศ ใครอยากชิมแล้ว ตามไปเลยครับ สุดยอดเลยครับเชฟภัทรนี่คือเชฟภัทรเชฟขนมหวานในตำนานของผมครับ
ผมเชฟภัทรนะครับผมจะมา present ขนมให้กับทางคุณเคนนะครับผม
ช็อกโกแลตนี่มีความพิเศษยังไงครับเชฟภัทร
ตัวช็อกโกแลตเนี่ยเป็นตัวนำเข้านะครับนำเข้ามาจากฝรั่งเศสเลย
นี
นะครั่บ
ไม่ธรรมดาบอกแล้ว
สีเหลืองนี้ พอเดาได้ไหมครับ
ส้มยูสุนี
สุดย่อดเลิศ ตัวส้มยูสุเนี่ยข้างในเนี่ยจะสอดแทรกด้วยสตรอเบอรี่นะครับผม
โอ้โห ส้มยูสุให้ความสดชื่นใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับถัดมานะครับเห็นส้มๆอย่างนี้นะครับพอจะนึกออกไหมครับว่าเป็นอะไรบ้าง
โอ้โหยากเชฟภัทรอันนี้ตัวนี้ผมขอดูก่อนเดาไม่ได้เลยส้มไหม
นี่ส้มถูกต้องเลย
ไม่มีส้มด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอ้เดาไม่ออกแล้ว
ตรงกลางตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นคาราเมลส้ม
อ๋อ
นะครับแต่ภายนอกข้างนอกเนี่ยเราจะเป็นตัว
โอเค
Hazelnut
Hazelnut ให้ความกรุบกรอบกินแล้วเคี้ยวกรุบกรับ
นะ ถูก ใช่แล้วก็มีความหอมของตัวถั่วของเขา
เยี่ยมมากถัดมา
ถัดมาเนี่ยสีเขียวๆอย่างนี้
ต้นคริสต์มาส
โอ้ยไม่ใช่ตึงโป๊ะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยจะเป็น vanilla forest นะครับข้างในเนี่ยจะเป็นมูส ตัวพิสตาชิโอ
โอ้โห
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช็อกโกแลต vanilla caramel delight นะชื่อยาวหน่อยข้างล่างเนี่ยจะเป็นบิสกิต ส่วนข้างบนเนี่ยถัดมาเนี่ยอีก layer หนึ่งเนี่ยจะเป็น praline crunchy texture นี้จะให้ความกรุบกรอบ
อยากกินแล้วเนี่ยไม่อยากให้เล่าจนจบ
<laughs> นะครับ
อ้าว
โอเคหลังจากนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยตรงกลางเนี่ยเราจะสอดแทรกด้วยวานิลาคาราเมล แล้วก็ combine กับด้วยช็อกโกแลต 66%
ทำไมต้อง66
ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความเป็น fruity แต่เราจะใส่บาง
อ๋อ เอาไม่ให้มันขมมากใช่ไหมใส่แค่ 66
ๆถูกต้องครับผม
โอเค
ให้มีความกลิ่นอายนิดๆและถูกปกคลุมด้วยช็อกโกแลต
นี่
70%
มาตัดขมเหรอ
ถูกต้องโอ้โหฝั่งนี้แล้วจบด้วยความเข้มข้น
นี่
after taste
<laughs> after taste อ๋อเหมือนดื่มไวน์อะไรอย่างนี้เลยนะ
หรือจะ taste เลยไหม
อะไรนะ
หรือจะ taste เลย
ได้เลย ถัดมา
นะครับ ถัดมาชั้นที่สองชั้นที่สอง
เนี่ยผมยังต้องบอกนะส่วนตัวผมยังไม่ได้ชิม Croissant เชฟภัทรมากทานแต่ขนมของเชฟภัทรอ่ะอันบนเนี่ยต้องบอกเลยอร่อยมากนะครับ Croissant เขาก็ไม่แพ้กัน Croissant นี่น่ากินมาก Croissant เป็นยังไงบ้างขออนุญาตนะฮะ ต้องจับมานี่ทนไม่ไหวจริง วิธีดู Croissant เนี่ยดู layer ของมัน ชั้นของมันเนี่ยมันแบ่งชั้นได้สวยงามขนาดนี้แล้วผมจับผมรู้เลยว่ามันกรอบกินเลยแล้วกัน <laughs> ได้นานแล้วหิว
เป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกนะ
ครับ
Croissant นะ อย่างแรกเลยต้องหอม กลิ่นต้องมาก่อน กลิ่นต้องมาต้องหอมเนยหอมเนี่ยมันได้กลิ่นขึ้นมาสองเนี่ยความกรอบนะครับเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ายังไม่ทันเคี้ยวเนี่ยผมจับดูผมรู้แล้วมันต้องกรอบ เนี่ยเสียงมันจะมานิดนึงกรอบอย่างเงี้ย ไม่งั้นจับไปฟรีๆไม่ได้แล้วดูชั้น เนี่ยมันข้างในต้องนุ่มเนี่ยกรอบนอกนุ่มในไม่ทุเรียนนะ Croissant <laughs> เนี่ยทำได้ดีมากต้องบอกเลยว่า ผมจะไม่บินไปฝรั่งเศสเพื่อไปกิน Croissant อีกแล้วผมจะให้เชฟภัทรมาที่ KPM Security มาทำ Croissant ให้เรากินนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ถัดไปเลยเชฟภัทรอย่าเพิ่งอธิบาย
โอเค
ขออนุญาตฮะไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวครับเอาล่ะ อร่อยอะ ครีมตัวนี้ ครีมมันนุ่มลิ้นมากอะ
โอ้
แล้วแป้งมันพอดิบพอดีอะนุ่มมากกลิ่น หอมนะแต่ผมไม่รู้หอมอะไรไม่แน่ใจเชฟภัทรต้องใส่อะไรแปลกอ่ะคือเชฟภัทรก็จะมี ingredient ลับนะเดาไม่ได้แล้วก็จะมีแต่บลูเบอร์รี่ตัดกันดีนะ
โอ้ขอบคุณครับ
มันกัดเข้าไปแล้วบลูเบอร์รี่มันไปตัดรสอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะแต่อย่าเพิ่งเล่านะขอกินคำหนึ่งก่อนเดี๋ยวโปรดิวเซอร์ตัดไม่ให้ผมกินผมขอกินคำหนึ่งก่อน อยากให้คนดูรายการมากินนะ
ลอยลอยนะลอย
บอกว่า ครีมอร่อยมาก
ตัวนี้เนี่ยก็คือ Eclair Blueberry นะครับผม
ไอ้แค่บลูเบอร์รี่
ข้างในเนี่ยข้างล่างเขาจะเป็นครีมชีส
มีน่าใช่แล้วเพราะว่าผมกินครีมแล้วมันมีกลิ่นอะไรแปลกๆมันคือครีมชีสด้วย
มันๆนะ
มันต้องบอกเลยจุดเด่นของเชฟภัทรเนี่ยคือการทำครีมต่างๆของเขาเนี่ย the best ครับ in the world ผมบอกได้เลยไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ถัดมานะครับผมตรงนี้เราจะเป็น
ครับ
mixed nut caramel sablé breton
โอ้โห
เป็น traditional ของเขาคุกกี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราเอามาผสมผสานรวมกับ ตัวถั่ว 6 ชนิด
โอ้มีอะไรบ้าง
ถั่ว 6 ชนิดนี้เรามีแน่นอนอัลมอนด์
อัลมอนด์
พิสตาชิโอ
พิสตาชิโอ
วอลนัท
วอลนัท
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมีย
Hazelnut
Hazelnut
แล้วก็สุดท้ายพีแคน
พีแคน
6 อย่างผสมผสานกัน
มาจากทุกประเทศต่างกันหมดเลยมั้ยเนี่ย
ต่างกันหมดครับบางส่วนมาจากอเมริกา
คือทุก แล้วมาจากไหนอีก
บางส่วนมาจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส วิธีทานผมมีนี่ด้วยเดี๋ยวผมอนุญาตเลยยังไงบ้างเชฟภัทรวิธีทานฮะตอนนี้จะให้ดูใกล้ๆมีหลอดฉีดยาด้วย
รอชีสตรงนี้เนี่ยจะเป็นคาราเมลซอสเพิ่มให้อีกนะครับสำหรับคนที่ชอบคาราเมล
ไม่ใช่วัคซีนนะ
ไม่ใช่
โอเค
เราต้องดึงออกมาแล้วก็บีบเขานะครับแล้วก็ทานเพิ่ม
นะฮะวิธีทานนะครับนี่โอ้โหข้างล่างนี่คือเป็น
ซาเบ้เบอร์ตุง
ซัมเบ้เบอร์ตุง จะพูดเหมือนเดิมได้อีกไหมไม่ได้นะฮะเอาล่ะเราก็ดึงคาราเมลซอสข้างบนนะครับคล้ายหลอดฉีดยาแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมราดไปใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่มีแปะทองด้วยเหรอ
แผ่นทองกินได้นะครับ
เขาเรียกเป็นทอง food grade นะครับทอง 100% ทอง 100% เราสามารถทำอาหารได้ทาหน้าได้นะครับเอาล่ะโอเคเราก็บีบคาราเมลซอส โอ้โหแหมมีลีลานะให้กินธรรมดาไม่แบบมีคาราเมลไม่ได้อะต้องบีบต้องบีบ
ไม่ได้ของที่นี้ไม่ได้
แป้งคล้ายๆคุกกี้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยกรอบๆเนี่ยเคี้ยวแล้วเพิ่ม texture แต่ที่สำคัญนี่เลยคาราเมลเป็นตัวดึงรสชาตินะมีความหวานลงไปดึงขึ้นมาอีกนิดนึง อร่อยมาก อีกทีนะหมดเลย ข้าว ยังรู้สึกความเป็นหัวมันรวมกันแล้วมันดีนะ
โอ้ขอบคุณครับ
มันได้ texture ที่ อันนึงอาจจะกรอบมากอันนึงจะแข็งหน่อย ความหอมตัวถั่วแต่ละชนิดมันมารวมกันในปากผมได้ดีมากเลย สุดยอดไฮไลท์ตัวนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมรู้จักเชฟภัทรผมได้ทานพายตัวนี้นี่ก็คือพีแคนพายครับ เชฟภัทรอยากให้เชฟภัทรเล่าเลยฮะเรารู้จักกันด้วยขนมชิ้นนี้ครับ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวทาร์ตผัดซาเบนะครับส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นบิสกิตโจของช็อกโกแลตหลังจากนั้นเนี่ยจะสอดแทรกด้วยตัวซอสคาราเมลอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งซอสคาราเมลตรงนี้เนี่ยผมเลือกใช้น้ำตาลที่ดีต่อสุขภาพซึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวของบ้านเรา เป็นสิ่งที่ดีที่สุด นอกจากเรื่องรสชาติแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของ visual eye ด้วยนะครับ
โอ้โห
การมองหรือ presentation ทั้งอย่าง นะครับผมอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยผมจะใช้เป็น step เป็นขั้นทีละขั้นทีละขั้นขึ้นมานะครับเมื่อทางคุณเคนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วมองแล้วเนี่ยจะเห็นขนมทุกอย่าง
ครบ
ครบในทีเดียวนะครับ
ใช่ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเชฟภัทรเชฟขนมหวานในตำนานของผมนะครับเรารู้จักกันด้วยพีแคนพายวันนี้เราก็จะชนกันฉลองปีใหม่นะครับด้วยพีแคนพายเหมือนกันครับเชฟภัทรครับ
ขอบคุณมากครับ
เชียร์ครับปิ้ง แล้วครับ อร่อยมากง่ำ ยังเป็นขนม the best ของเชฟภัทร forever ครับพีแคนพาย อร่อยสุดๆเลยนี่ อยากให้ทุกท่านได้กินจริง KPM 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 อ่ะกินได้